หัวข้อถัดไปก็จะเป็นเรื่องของ research needs นะครับ ก็คือความต้องการหรือว่าความจำเป็นในการทำวิจัยต่อไปนะครับ ก็คงไล่ดูแหละว่าหัวข้อที่น่าจะเป็นหัวข้อวิจัยในอนาคตได้นี่มีอะไรบ้างนะครับเราลองไล่ดูนะครับ มาอันแรกก็จะเป็นการพัฒนาวิธีการหรือตัวชี้วัดใหม่นะครับสำหรับวัดสิ่งนี้นะครับ ไอ อี คิว เนาะสำหรับพื้นที่ที่นอกเหนือจากกลุ่มที่เป็นสถานพยาบาลนะครับอ่าโอเคเพราะว่าปัจจุบันนี้ถ้าจะอ้างอิงว่าจะปรับปรุงพื้นที่ในอาคารให้มันดีขึ้นยังไงเนี่ยมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็คงเป็นมาตรฐานสำหรับพวกสถานพยาบาล ถ้าพวกพื้นที่ทั่วๆไปห้องเรียนสำนักงานอะไรพวกนี้อาจจะยังไม่มีแง่นี้โดยเฉพาะนะครับ ก็จะต้องทำสิ่งนี้เพิ่มขึ้นนะครับ หัวข้อสองก็เป็นการพัฒนาขั้นตอนนะครับ ในการทดสอบแล้วก็ในการให้ใบรับรองนะครับ Certificate สำหรับเครื่องฟอกอากาศนะครับ ถัดไปก็เป็นการพัฒนาแนวปฏิบัตินะครับสำหรับผู้บริโภคนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับพวกเครื่องฟอกอากาศนะครับ ถัดไปก็เป็นประสิทธิภาพของพื้นที่ที่ทำให้มันเป็นความดันลบนะครับสำหรับสภาพแวดล้อมหรือพื้นที่ที่ไม่ใช่สถานพยาบาลนะครับ อย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาเราได้ยินเรื่องห้องความดันลบตลอดเวลาเลยใช่ไหมแล้วก็มันก็จะอ้างอิงกับมาตรฐาน เอ่อ ASHRAE Standard หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ เป็นห้องความดันลบสำหรับผู้ป่วยที่สามารถแพร่เชื้อโรคทางอากาศที่เป็นเชื้อโรคที่เป็นโรคติดเชื้อร้ายแรงได้นะก็จะได้ยินเรื่องนี้เยอะนะครับ แต่ว่า Standard หนึ่งเจ็ดศูนย์ มันก็สำหรับ Healthcare อันนี้เขากำลังพูดถึงว่า แล้วถ้ามันเป็น non healthcare ล่ะ ถ้าเกิดมันเป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่สถานพยาบาลล่ะ เออ เราจะสามารถทำสิ่งนี้ได้ไหม มีแนวปฏิบัติในการ หรือว่ามีมีแนวปฏิบัติหรือมีไกด์เรื่องประสิทธิภาพของพื้นที่ความดันลบสำหรับบ้านเราสำหรับห้องทำงานอะไรแบบนี้ที่ไม่ใช่สถานพยาบาลได้ไหมนะครับ ข้อถัดไปก็เป็นผลกระทบของ Air Change Rate นะครับ ที่มีต่อประสิทธิภาพของการระบายอากาศนะครับ ก็คือผลกระทบของอัตราการระบายอากาศนั่นแหละที่มีผลต่อประสิทธิภาพการระบายอากาศนะครับ ถัดไปก็เป็นการไป renew นะครับ เรียกว่าเป็นตัวชี้วัดที่ถูกปรับปรุงขึ้นใหม่เนาะ สำหรับการ ชี้วัดเรื่องสุขภาพแล้วก็ความสบายนะครับ อาจจะต้องมี พวกระบบตัวชี้วัดใหม่ๆที่ถูกปรับปรุงขึ้นมานะครับ ถัดไปก็เป็น ผลประโยชน์ในรูปตัวเงินนะครับ ของ สุขภาพแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ ภายในอาคารนะครับ แล้วก็หัวข้อ สุดท้ายก็คือ เป็นการตรวจวัดแล้วก็การติดตามนะครับ อย่างเรียลไทม์นะ อย่างแบบ เขาเรียกอะไรนะ เออ เออ เรียลไทม์นี่ใช้จนเป็นภาษาไทยไปแล้วอะ ก็คือมีการ ตรวจวัดแล้วก็ติดตามแบบ ตลอดเวลานะครับ สำหรับ พวกมลพิษที่อยู่ในอาคารนะ มีการระบบการตรวจวัดติดตามแบบเรียลไทม์นะ ตรวจวัดตลอดเวลา ก็ คล้ายๆข้อนี้นี่มันคล้ายๆกับสรุปเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนกับเอาแต่ละหัวข้อที่เราเคยคุยคุยกันในในบทความนี้ มาสรุปให้เป็นหัวข้อวิจัยที่น่าจะทำต่อไปนะครับ หัวข้อถัดไปก็จะเป็นสรุปแล้วนะครับ